สวัสดีจ้า มื้อนี้สาวยาวบ่าวเทิง ชีวิตติดมัน บ่ติดมันเด้อจ้า มื้อนี้ติดข้าวมาดำนาจ้า มื้อนี้สาวยาวบ่าวเทิง มาดำนา ถูกซื้อตัวมา <laughs> ถูกซื้อตัวมามื้อนี้ปะฮอดมันถิ้ม
โตมานาก่อน
บ่าวเทิงถูกซื้อตัวมาให้มาขับรถไถปั่นนาให้เพิ่น ดำนาก็แดด แดดร้อนร้อน แดดแดดพี่น้อง แดดร้อนขนาด เมื่อยบ่สาวเปิ้ลเมื่อยบ่
บ่บ่เมื่อยหน่อย
<laughs>
มันหักทะเลมาก
โอ้ยฝนสิวๆมาบางหันนี่
แม่งสิบ่ได้ตัดอยู่บ่ยาน
พอยามมื้อแลงมันก็สิตกได้ยายมา
นา รกรก
บ่ได้ตัดแม่มันบ่มันจะได้ตัดเทื่อละมื้อนี่สามปีจังตัดเทื่อหนึ่งอ้าวทางนี้ก็น้ำพระบิดาบ่ไหล
ไร่นารกบ่พี่น้อง เดี๋ยวจนสิบ่เห็นรถเอาโลด
สิไปอยู่มื้อแลงฝนบ่ตก
พระบิดาสูไดโวบ่พอแหวว
ไปเล็กถุงจ้า สาม
<laughs>
โอ้
บ่าวเทิง บ่าวเทิงถูกซื้อตัวมา ว้าย